สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำฝนจะพาทุกคนมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของช่อง YouTube นะคะ บางคนเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ บางคนเปลี่ยนเป็นแล้วนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาทำตามน้ำฝนได้เลยนะคะ มาที่แอป YouTube นะคะ ไปที่แอป YouTube เลยนะคะ ทีนี้ตรงแอป YouTube นะคะ มันจะมีคำว่าหน้าแรกมีช็อต มีตรงคำว่าบวก มีคำว่าการติดตาม มีคำว่าคุณ ให้เรามาตรงคำว่าคุณนะคะ มันจะเป็นหน้าช่องโปรไฟล์ของช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงดูช่อง ตรงนี้นะคะ ก็คือช่องโปรไฟล์ เป็นช่องหลักของน้ำฝนเองนะคะ เป็นช่องหลักคือน้ำฝนมีมีช่อง YouTube อยู่สองช่องนะคะ ก็คือคือช่อง เอฟ ซี น้ำฝน แล้วก็ช่อง Numfonchannel นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้น้ำฝนจะพาทุกคนมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของช่อง เอฟ ซี น้ำฝนนะคะ ทุกคนเห็นข้างบนไหมคะ ตรงรูปหน้าโปรไฟล์ของช่อง YouTube ของเรา มันจะมีรูปดินสอนะคะ ให้เราจิ้มไปที่รูปดินสอเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจิ้มตรงตรงรูปกล้องได้เลยนะคะทุกคน เพื่อที่เราจะได้เลือกรูปภาพนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลือกรูปภาพมาเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ YouTube นั่นเอง จิ้มไปที่กล้องเลยนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเลือกมาหนึ่งรูปของเรา นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ อันนี้คือรูปของน้ำฝนเองนะคะทุกคนค่ะ น่ารักไหม ก็คือเป็นรูปโปรไฟล์ใหม่นะคะ คำแนะนำนะคะ ตรงนี้มันเป็นกลมๆเล็กๆ ให้เราเวลาเราถ่ายรูปอ่ะ อย่าอย่าให้หน้าเราเต็มจอเต็มเฟรมเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอามาใส่ในในโปรไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ YouTube หรือว่าโปรไฟล์แพลตฟอร์มอื่นๆ เราจะได้เห็นแบบว่าบริเวณข้างนอกด้วยเนาะ คือหน้าเรามันจะได้ไม่เต็มกรอบวงกลมนะคะ ให้ให้เราถ่ายประมาณนี้ก็จะโอเคนะคะ อ่า เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการหรือว่าเราจะลากรูปลองเลื่อนดูนะคะ ว่าเราจะอยากจะให้รูปเราอยู่ที่ประมาณไหนนะฝนจะประมาณนี้แหละกำลังสวยน่ารักนะคะ ประมาณนี้นะคะ รูปก็เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จิ้มคำว่าบันทึกเป็นรูปโปรไฟล์ ก็รอสักครู่นะคะ ระบบก็กำลังจะเปลี่ยนให้เรานะคะ ระบบก็กำลังจะเปลี่ยนให้เรา ตอนนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วนะทุกคน ตอนนี้น้ำฝนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube แล้วนะคะ เราจะไปดูโปรไฟล์ใหม่กัน นี่ไง เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ YouTube ของช่อง YouTube นั่นเอง อ่า ลองไปทำดูกันได้นะคะทุกคน สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ